เห็นแล้วบ่แม่ เห็นแล้วบ่ ทีมสักซุ่มครับพี่น้องครับ หั้นดี หั้นดี นั่น เรียบร้อย <laughs> ทีมสักซุ่มครับพี่น้องครับ จุ๊บจุ๊บเลย อยู่บ่ ไปแล้ว ฮอดพู้นแล้วพู้น โอ้โหย
นะครับ การกุศลนะครับ สำหรับหนองผีพวมนะครับ หนองผีพวมบ้านหนองแอกนะครับ ครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้เอาสะดุ้งนะครับ เอาแหหรือว่าเอาห่างนะครับ ไปลงนะครับ เพื่อขอบพระคุณนะครับ พี่น้องทางอำเภอพรเจริญนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่มาร่วมนะครับ กับการกุศลนะครับ ของหนองผีพวมนะครับ พี่น้องทางอำเภอโซ่พิสัยนะครับ ที่มารายงานตัวนะครับ พี่น้องทางอำเภออากาศอำนวยนะครับ อำเภอวานรนิวาสนะครับ อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ที่มารายงานตัวในช่วงนี้นะครับ ครับ สำหรับเครื่องเสียงนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ทางท่านนายกสวดจาก
โอ้ย ว้าว พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
นอกจากคำว่าขอบคุณครับ
เบิ่งเอาครับ ขาวจากภาคครับ ขาวจากภาคครับ ขาวจากภาคครับพี่น้อง ขาวจากภาคครับ ขาวจากภาค โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย อื้อหือ ว้า เอ้า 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 โอ้ ถืกปลาค่อแล้วครับ จานนุ่นถืกปลาค่อแล้วนะครับ ถืกคักถืกแน่ โอ้ ช่วงแรกครับ ช่วงแรก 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 ช่วงแรกครับ โอ้ ไปเข้ากระดุ้งด่างนั่นละพุ้น ปลาตองครับ ปลาตอง ปลาตอง ปลาตองกายครับ ปลาตองกาย เอ้า เอายากแท้ล่ะ โอ้ย อื้อหือ บาดใดก็ได้ มา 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 โอ้โห เอ้า โอ้ย ด่างใดก็ได้ โอ้ย พิลึกพิคำ พิลึกพิล่ำครับ ปลาปีนี้ครับ
ครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ
พุ้น พุ้น
ขอบคุณท่าน
ได้ปลาหยังเนาะ ปลาตองกายอีกแล้วครับ
โฆษกงานกาชาดสกลนคร ผู้ใหญ่โต้ง
พิลึกพิล่ำครับ ปลา
คอนสวรรค์
ปลาปีนี้
ประธานเปิดลงจับต่อเป็นกรรมการนะครับ พี่น้องชาวบ้าน
โอ้ย ติดโด่งเด้งโด่งเด้ง
กุศลดีครับ
โอ้ ถืกปลาใหญ่แล้วพุ้น
นี่ผู้สื่อข่าวกำลังถ่ายทำนะครับ ภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ พี่น้องเฮา
พี่น้องเอ้ย หมดพิลึกพิล่ำแท้ หนองขี้ควายเนี่ยครับ คือพิลึกพิล่ำแท้ปลาครับ
อยู่ฝายเนี่ยผมสิรับรองให้เด้อ ผมเคยไปกินปลา ผมไปเห็นแล้วพี่น้อง ถ้าเพิ่นลง ถ้าว่าผู้ใหญ่งอนหนองแอกประกาศเมื่อใดพี่น้องมาหลายสามเท่าเลยเด้อ ผมสิบอกให้เด้อ แต่ว่าเพิ่นหามื้ออยู่นะครับ มื้อนี้
โอ้ย พิลึกพิล่ำครับ พุ้นน่ะ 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 พุ้นน่ะ
ได้ หรือว่าหมานหน่อยหมานหลาย ถือว่าเป็นการกุศลเด้อครับพี่น้อง
โอ้ย เบิ่งเอาครับ ดังกันครับ
ครับ หนึ่ง
อ้อ
ความ
โอ้โห โอ้โห
ในการ
โอ้โห
บรรยากาศแล้วก็
เข้าสองตัว ว้าว
อาบน้ำอาบท่านี่มันเป็นการที่ว่ามีความสุขนะพี่น้องเด้อ
ไผบ่มา ไผบ่มาเสียใจครับ ไผบ่มาครับ หนองนี่ครับ
ผมมีภารกิจที่ไปท่านนายกอุ้ม ปีพงษ์ลาสอน
เอาอุ้ย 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 แตกออก โอ้ย
ผู้ช่วยเปิ้น เพิ่นไปรอว่า โอ้ เสียงดังฟังชัดจังซี่นะ ให้พี่น้องเฮาอาจสิยกสะดุ้งก่อน คิดแหเหาะแหก่อนจังซี่นะ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือน้ำใจจากพี่น้อง
มาลุ้น มาลุ้น มาลุ้นด่างนี้ครับ โอ้
แล้วว่ามื้อนี้พี่น้องชาวบ้านหนองแอกลงปลา
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่บ่ ถืกปลาใหญ่บ่
พี่น้องหลาย ขอให้ได้
โอ้ ถืกปลาใหญ่พร้อม
ต้นทุนที่ไปสร้างพัฒนาเจริญรุ่งเรือง แล้วก็พี่น้องชาวบ้านหนองแอกย้อนกลับ
เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ ปลาค่อใหญ่ จังไดครับ โอ้ย สะออนคักสะออนแน่ครับพี่น้อง ยกบ่ได้เต้นมาแล้วครับ ว้า ดังนะ มา ยกมาครับ ยกมา โอ้ย กระด้งไอ้ศูนย์ก็ได้ครับ โอ้ บาทใดก็ได้ เอา เอา พกขึ้น พกขึ้นครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่เติบครับ เนี่ยมันหลุดมือแล้วล่ะ <laughs> โอ้ โอ้ย กระด้งด่างกลางครับพี่น้องเอ้ย ถืกคักถืกแน่ เข้าอีกแล้วครับ ด่างนั้นครับ หมานเถอะว่าปลาไหม หมานปลาใหญ่เลยครับ ด่างนะ เข้าอีกแล้ว ปลาค่อ อุ้ย เข้าจากผักจากผัก แตกสวดสวด แตกสวดสวด บรรยากาศลงหนองจับปลาบ้านหนองแอกครับ หนองขี้ควายครับพี่น้อง หนองขี้ควายครับ เบิ่งเอาครับบรรยากาศ โอ้ คนหลายขนาดมื้อนี้ หลายคักหลายแน่ ปลาก็หลายคือกันครับ ปลาก็หลาย คนก็หลายครับ สงสัยคนจะหลายกว่าปลา <laughs> โอ้ย เต็มหนอง เต็มคักเต็มแน่
บัตร 400 ปีกายเฮ็ด 300 บ่เบิดว่าซั่น ปีนี้เฮ็ด 400 บ่พอว่าซั่น โอ้ นี่ความภูมิใจ ผมสิไปได้บ่เนาะ ช่วงนี้เนาะ รถก็ยังบ่ได้นานนะ พ่อสิขับไปได้บ่ลูกนี่ บ่ได้ สิไปจอดไว้ก่อน
นี่หยัง หอยวะ
รถบ่ลูกนี่ คิดว่า บ่ต้องเพื่อนเอาผ้ามาถามไปได้เลย รับไปเลยค่ารถ ลูกหลานนะครับ โอ้ย วางเลย
มันมีอยู่จักตัวอยู่เดียว